สนับสนุนข่าวรอบวันโดย ยาสีฟันซอล Intensive Gum Care หมอจระเข้ที่ถูกงับศีรษะยืนยันว่าไม่ได้บาดเจ็บมากตามที่มีการเขียนกระทู้ในโลกอินเทอร์เน็ต เผยกกหูทั้งสองข้างมีบาดแผลเป็นรอยเขี้ยวจระเข้กัดข้างละสองแผล แพทย์ได้ทำการเย็บให้จำนวนสิบเข็ม พร้อมทำหน้าที่เดิมต่อไป ดี เอส ไอ เตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มหลังตรวจพบบริษัท พี ซี ซี Development and Construction จำกัด ร่วมกับผู้รับเหมาช่วงทำความผิดฐานฮั้วประมูลงานในการก่อสร้างโรงพัก ปลอมเอกสารและลายเซ็นกรรมการตรวจรับงานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน เบิกค่างวด สองพันแปดร้อย งวด เกิดเหตุผู้ประท้วงในบัลแกเรียปิดล้อมอาคารรัฐสภานานกว่า แปด ชั่วโมง ทำให้ตำรวจต้องใช้กำลังบุกเข้าไปคุ้มกันสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและรัฐมนตรีกว่าร้อยชีวิตออกมาจากอาคาร หลังผู้ประท้วงเกิดจากการไม่พอใจการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่และพฤติกรรมคอร์รัปชันของรัฐบาลใหม่
ปิดล้อมสภาแบบนี้ไม่มีวันเกิดที่บ้านเราหรอก <laughs> มีข่าวแจ้งมาจากกฟน.การไฟฟ้านครหลวงนะครับมีกิจกรรมสำหรับยัง เอ็ม อี เอ อีกแล้วนะครับตอนนี้จะเฟ้นหา สามสิบ ครอบครัวนะครับเป็นครอบครัวรุ่นใหม่ฉลาดใช้พลังงานครับ ไปจุดประกายการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพค้นหาแนวทางการอนุรักษ์พลังงานรูปแบบใหม่นะครับรับสมัคร สามสิบ ครอบครัวที่มีใจรักพลังงานและสิ่งแวดล้อมร่วมศึกษาการเพิ่มมูลค่าจากขยะเหลือใช้นะครับเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้พลังงานทดแทนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไปที่ไหนครับไปที่จังหวัดราชบุรีวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายนนี้นะครับ ผู้สนใจเข้าร่วมกิจกรรมยัง เอ็ม อี เอ ฟรีนะครับครอบครัวรุ่นใหม่ฉลาดใช้พลังงานก็เพียงแค่สมัครเป็นสมาชิกเว็บไซต์ ยัง เอ็ม อี เอ ดอท คอม นะฮะ ยัง เอ็ม อี เอ ดอท คอม นะครับผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมต้องเป็นเยาวชนอายุระหว่าง แปดถึงยี่สิบสี่ ปีโดยเปิดรับสมัครร่วมกิจกรรมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมครับ
อืม
ฟรีนะฮะรีบสมัครไปนะครับเขาเฟ้นเพียงแค่ สามสิบ ครอบครัวไปครอบครัวละ สอง คน
อืม
นี่นะฮะ
ครับ
รายชื่อที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับสิทธิ์พาสมาชิกครอบครัวอีกสองท่านร่วมกิจกรรมด้วย
อืมอืม
นี่นะฮะ
นี่
สนใจก็สอบถามรายละเอียดโทรศัพท์ไปคุยก็ได้นะครับที่การไฟฟ้านครหลวง ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม สาม หก สอง นะครับ
ครับ
ครับ
นี่เป็นกิจกรรมที่ดีนะฮะของครอบครัวเลย
ครับ
เอามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็ยังไม่พ้นในโลกของโซเชียลมีเดียนะฮะ
ครับ
ก็วันนี้ปรากฏว่าใน Facebook ของคนที่เขาใช้ชื่อว่า ฟักโกสนะฮะสมาคมต่อต้านสิ่งงมงาย
อืม
เขาก็ได้โพสต์ภาพสามเณรรูปหนึ่งนะฮะที่มีพฤติกรรม อาจจะเบี่ยงเบนทางเพศนะฮะ
อ่า
แล้วเขาก็เขียนข้อความเอาไว้ด้วยนะฮะว่าน้องเบนซ์ พระตุ๊ด วัดดังจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้เรามีหลักฐานพร้อมภาพถ่ายของนางกำลังทำผิดวินัยสงฆ์ทั้งหมดแล้วพร้อมชื่อนามสกุลจริงสังกัดวัดยอมมอบตัวและสึกซะดีๆ ใครรู้จักพระรูปนี้ไปบอกนางด่วน นี่นะฮะ
โอ้
แล้วก็เป็น
นี่เหรอ
โห
ภาพของ น้องเบนซ์คนนี้แหละฮะที่แหม
ครับ
อยู่ในชุดผ้าเหลืองก็มี
อ๋อนี่คนเดียวกันใช่ไหมเออ
ใส่วิกผมก็มีนะฮะ
อืม
กำลังใส่ยกทรงดันนมอยู่ก็มีโอ้โห แล้วจริงๆมันมันมีภาพยิ่งกว่านี้อีกนะ
ยิ่งกว่านี้อีกใช่ปะ
ยิ่งกว่านี้อีก
เออเออภาพที่บอกกินไอติมใช่ไหม
อ่า กีติมอ่ะ โอ้โหกำลังจวบจ้าบเลย
โอ้โห
ออกไม่ได้ออกอากาศไม่ได้
แล้วทำไมต้อง เชียงใหม่นี่เยอะจริงๆนะ
อืม
เออ
อ่าก็
นี่
ใครรู้จักไปบอกนางไปบอกนางด่วน
เออ
คงจะรู้แล้วมั้งเจ้าตัวคงจะรู้แล้วล่ะ
หรือรู้ตัวแล้วก็สึกไปเถอะ
ครับ
นะฮะ
อืมอืม
เพราะเรามาแบบ เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แล้วอะ
อืม
ใช่ไหมเราก็อย่าอยู่ในผ้าเหลืองเลย
ใช่
ใช่ อ่าแล้วก็มีกรณี เกี่ยวกับรายการ โทรทัศน์อีกรายการหนึ่ง
อะไรอะฮะ
โอ้เยอะแยะเลย
อะไรอะ
มีอีกรายการหนึ่ง
อะไรอะไรฮอร์โมนอีกเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้รายการรถยนต์
เออเออ
ช่องห้านะฮะชื่อรายการคอคนรักรถนะฮะเขาไปถ่ายทำ รายการที่เขาใหญ่นะฮะแล้วก็จะออกอากาศเนี่ยวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้เวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ปรากฏมีปัญหาเพราะว่ามีข่าวในโซเชียลมีเดียบอกว่ารายการนี้เนี่ยนะครับไปดริฟต์รถลงเขาใหญ่ ครั้งแรกในเมืองไทย ซึ่งมีนักขับรถชื่อดังทั้งพีททองเจือเอ็มอรรถพลเป็นต้นนี่นะฮะ เรื่องนี้เนี่ยวันนี้ทางอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับคุณมโนพัฒน์หัวเมืองแก้วบอกว่ารายการนี้เข้ามาขออนุญาตถ่ายทำบริเวณน้ำตกเหวนรกใกล้กับด่านเนินหอมในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เมื่อสองเดือนก่อน แต่ทำผิดเงื่อนไขเพราะว่าไปขับรถโชว์หมุนดริฟต์รถ ทำให้เกิดเสียงดังบริเวณน้ำตกเหวนรกและด่านเนินหอมผิดกฎเงื่อนไขการขออนุญาต ตอนนั้นเจ้าหน้าที่อุทยานก็ได้ยินเสียงเสียงดังมากก็เลยเข้ามาห้ามปรามแล้วก็สั่งให้ยุติการดริฟต์รถและยุติการถ่ายทำ แล้วก็เพิ่งจะมาทราบฮะเพราะว่าทางรายการเขาโปรโมทว่าเนี่ย เตรียมจะออกอากาศ ไอ้ดิฟรถครั้งแรกเนี่ย ในวันที่ ยี่สิบเก้า ทางอธิบดีก็เลยบอกว่าเนี่ยผมก็เลย ทำหนังสือไปถึงทางสถานีโทรทัศน์ช่องห้าขอให้มีการระงับการออกอากาศรายการนี้เทปนี้นะฮะถ้ายังฝ่าฝืนจะมีการฟ้องร้องและจะเรียกเจ้าของรายการมาตักเตือน แล้วก็จะให้ขึ้นบัญชีดำบริษัทอมรวิชั่น ที่ผลิตรายการนี้ในการที่จะไปถ่ายทำรายการทุกแห่งในเขตอุทยานแห่งชาติทั้งหมดด้วย
อืม
นี่คือไปทำผิดกฎเขาอะ
อืม
อืมอืม
นะฮะ
ไปดิฟรถเนี่ยโหมันเสียงดังด้วยใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วก็พูดถึงเรื่องรถแล้วนะครับวันนี้กรณีของรถรถพ่วงยี่สิบสองล้อที่ชนกับรถทัวร์
ครับ
เมื่อเช้ามืดวานนี้นะครับวันนี้ก็มีการสรุปผลมานะครับที่สถาบันนิติเวชท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็สรุปผลการชันสูตรพลิกศพและตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลนะครับก็มีศพถูกส่งมาทั้งหมดสิบเก้ารายนะครับเป็นชายสิบหญิงเก้านะครับสามารถยืนยันเอกลักษณ์บุคคลได้แล้วสิบเจ็ดนะฮะสิบเจ็ดรายสิบเจ็ดรายนี้เป็นผู้ชายสิบเป็นผู้หญิงเจ็ดนะครับยังไม่สามารถยืนยันเอกลักษณ์บุคคลได้สองรายนะครับ นี่นะฮะ ก็เขาทำละเอียดมากนะครับ
ใช่ฮะ
เขาวิเคราะห์แล้วก็ชันสูตรเลยนะครับว่ามีที่เสียชีวิตก่อนไฟไหม้เนี่ยเก้าคนหลังไฟไหม้สิบคนนะครับ
อืม ก็แสดงว่าสิบคนนี้ถูกไฟคลอก
นี่ ใช่
ใช่ไหมฮะ
อืม
นี่ฮะ เป็นรายชื่อนะฮะ
โอ้ เป็นอาจารย์ก็มีนะครับเป็น นักศึกษาจากวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยที่เพิ่งจะจบก็มีด้วยนะฮะ
ใช่
ครับ
อาจารย์ก็อาจารย์สำริดวันทองนะครับ ผู้ชายนะฮะอาจารย์โรงเรียนเซนคาเบรียนนะครับ นี่แล้วก็มีอาจารย์พรนิพาวันทอง อาจารย์วัดราชบพิตร
อืม
นะครับ
อืม
นักศึกษาที่เป็นพยาบาลเนี่ยก็คือนางสาวเอมออนเทียมสิงห์นักศึกษาพยาบาลสภากาชาดไทยนะครับ
ครับ
นี่ก็สูญเสียบุคลากรที่มีคุณภาพไป ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ เห็นบอกมีชาวจีนด้วยนะฮะ
มีชาวจีนสองคนนะฮะ
ใช่
อืม
พันตำรวจเอกจักริดเนี่ยนะครับผู้กำกับสภ.แก่งคอยเนี่ยบอกนะครับว่า มีผู้เสียชีวิตเป็นชาวจีนสองคนนะครับจะได้ทำหนังสือถึงผู้บังคับบัญชาเพื่อทำหนังสือแจ้งสถานทูตจีนต่อไปด้วย เนี่ยฮะ
อืม
อันนี้ก็ตอนที่รับศพนักศึกษาเอมออนเทียมสิงห์นะฮะ
ครับ
ก็ รุ่นหนึ่งเนี่ยมีประมาณสักร้อยคนเอง
เออใช่
ครับ
นะฮะ
โอ้นี่เพื่อนๆที่เรียนพยาบาลด้วยกันมารับศพ
แล้วสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้นั้น พัน <coughs> ตำรวจเอกจักริดบอกว่า
ครับ
ตอนที่ชนใหม่ๆเนี่ยนะครับสิบนาทีแรกเนี่ยไม่มีไฟนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจึงเกิดไฟไหม้น่าจะมาจากสาเหตุจากการชนเนี่ยทำให้สายไฟขาด แล้วมันก็ช็อต นะเกิดการช็อตจากแบตเตอรี่
อืม
แล้วก็เป็นเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมา
ครับ
อืม
นะฮะ
โอ้โห ทิ้งไว้สิบนาทีนะฮะ
อืม
เออแต่ว่าคนมันสลบอ่ะ
ใช่
อืม
ใช่ไหม
บาดเจ็บ เพราะว่าอย่างช่วงเช้ามืดเนี่ยส่วนมากคนจะหลับ
ครับ
เออ
ใช่ไหม
แล้วชนใหม่ๆตอนนั้นก็ไม่มีใครไปช่วยหรอก
ใช่ครับ
นี่ฮะ
ครับ แล้วก็ สั้นๆนะฮะอาการของพี่เป้าสายันสัญญาวันนี้ที่ทางโรงพยาบาลพระรามเก้าเขานัดแถลงนะครับหลังจากที่เอาชิ้นเนื้อบางส่วนจากตับเนี่ยไปตรวจสอบนะฮะก็ชัดเจนนะฮะวันนี้คุณหมออรรถพรพรอนันต์รัตน์เจ้าของไข้ก็บอกนะครับว่าผลตรวจพบว่าเป็น
ครับ
มะเร็งในระยะที่สี่ นะฮะเป็นมะเร็งระยะที่สี่ก็ระยะ
อืม
ท้ายๆแล้ว
อืมอืม
นะฮะ ซึ่งวิธีการรักษาจากนี้ไปจะนำชิ้นเนื้อไปตรวจย้อมสีดูขอบเขตของโรคก่อนจะมาวางแผนการรักษา เพื่อที่จะ ดูว่าควรจะใช้เคมีบำบัดเนี่ยตรงจุดไหนอย่างไรบ้างเพราะว่าตอนนี้คนไข้ก็มีโรคแทรกซ้อน
แต่ต้อง เออ
เป็นเบาหวานด้วยเป็นโรคโลหิตจางด้วยนะฮะ
อืม
โอ้โห
แล้วก็ เนื้อร้ายที่ตับอ่อนก็ไปเบียดม้ามด้วยทำให้มีอาการท้องอืด
ระยะสี่ก็ต้องเคมีบำบัดอย่างเดียวเลยนะฮะ
ใช่ครับ ส่วนพี่เป้าวันนี้ก็ยังบอกยืนยันก็บอกว่าตัวเองก็ยังจิตใจเข้มแข็งดีอยู่เพราะว่ายอมรับสภาพนะฮะ
อืม อ่ะวันนี้
เราจะปิดท้ายด้วย
มีอะไรฮะ
ภาพที่เกิดขึ้นที่รัสเซียนะ
อืม
ครับ
พนักงานเก็บขยะของรัสเซียสองคนเนี่ยเขาชอบมากที่จะทำงานเก็บขยะในช่วงหน้าหนาวเพราะเขาบอกมันมันคล่องตัวมากคล่องตัวยังไงเดี๋ยวลองดูนะฮะ
อืม
Пап, я смотрю, ты опять свою камеру.
Мусорщики Владикавказа самые продвинутые рисковые мусорщики в
ก็คือ ไม่ต้องปีน ขึ้นปีนลงรถเลยล่ะ
стране.
จับรถแล้วก็ไถไปเลย
เกาะไปอย่างเดียว
ไถอย่างเดียวเลยเห็นไหมฮะ
เออ
เพราะพื้นมันเป็นเป็นหิมะเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้ว
อืมอืมอืม
เห็นไหม
เราไม่สะดุดเลยนะ
ไม่มีเลยฮะลื่น
เรียบเลย
ลื่นปรื๊ด
รองเท้าไม่สึกอ่ะ ไม่น่าจะสึกนะ
น้ำแข็งเออ
นี่
มันลื่น
มันลื่นอ่ะเนอะ
แสดงว่าถนนเขาเรียบมาก
อืม โอ้โหหนาวจริงนะฮะขนาดหนาวขนาดนี้ยังต้องเก็บขยะนะ
อืม
Пап, я смотрю, ты опять свою камеру.
โอ้โห
Мусорщики Владикавказа самые продвинутые рисковые мусорщики
ดูเขาสิลูกนี่เพราะเขาบอกเขาบอกดูเขาสิลูก
в стране.
ดูพี่เขาเนี่ยดูพี่เขาเดินทาง
โอ้นี่แปลเป็นภาษารัสเซีย
ใช่ฮะ เรียนเรียนมาบ้างนานละแต่ประมาณเนี้ยดูเขาสิลูก
ครับ
อืม
เอาละฮะเราลาไปก่อนคืนนี้นะฮะพรุ่งนี้พบกันครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ